นะครับ องค์นี้สวยคมชัดนะครับ มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปนะครับ ด้านหลังต่อโค้ดใต้ยันคมชัดลึกเป็นเนื้อทองแดงเลี่ยมทองนะครับ นะสวยมากสวยมากครับ พระนาคปกรุ่นแรกของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี 35 เนื้อทองแดงครับ มาต่อไปนะครับ มารุ่นนี้เลยปีลึกๆเลยครับ นี่คือพระท่ากระดานยุคต้นของหลวงปู่หลิวนะครับ ที่ท่านสร้างและปลุกเสกในยุคปี 2500 นะครับถึง 2506 นะครับ จะสร้างเสร็จแล้วก็ฝังกุนะครับ ปิดทองเก่าฝังกุนะครับ เป็นพระท่ากระดานสร้างจากเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ ปลายเกตยาวสวยเลย มีจะปลายเกตสั้นปลายเกตยาวปลายเกตเรียวหลายหลายบล็อกแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำสั่งทำนะครับ ลงยาด้วยนะครับ ท่านสร้างและปลุกเสกนะครับณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในปี 2500 ถึง 2506 ด้านหลังจานยันอักขระปิดทองเก่าคาบสนิมแดงติดสวยมากๆนะครับ เอาต่อไปผมพูดเร็วหน่อยนะครับ พญาเสือมหาอำนาจครับ นี่คือพญาเสือมหาอำนาจเนื้อนวโลหะที่ท่านสร้างและปลุกเสก เป็นรุ่นแรกในปี 2522 นะครับ 2522 ณ วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี จัดสร้างและปลุกเสกไว้แค่เพียง 1,000 องค์เท่านั้นนะครับนี่ครับรุ่นหนึ่งรุ่นแรกเนื้อนวะนะครับ1ใน 1,000 องค์ของหลวงปู่หลิวครับ เสือมหาอำนาจครับ มีเสือไว้ข้างกายไม่ใช่มีไว้ข่มใครแต่มีไว้ข่มตนนะสวยมากนะปัจจุบันนี้เริ่มหายากมากๆแล้วครับ มาพร้อมเลี่ยมทองด้วยนะครับ มาต่อไป พิมพ์ใหญ่นะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกครับนี่พิมพ์ใหญ่นะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ เปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากิน เปิดช่องทางทำมาค้าขาย เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ปี 2539 นะครับ นะของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นิ้วติดครบ นิ้วเท้าติด จมูกโด่ง ตาเม็ดพระศกสวยเลย ต่อโค้ดมุมบน ซ้ายมือคมชัดลึกครับ มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำนะครับ ด้านหลังเป็นผดสวยมากที่เส้นยันนะครับนี่ครับ สวยสมบูรณ์จริงๆครับ สร้างแค่เพียง 1,000 องค์ครับ เปิดโลกพิมพ์ใหญ่ปี 39 ครับ มาต่อไป จากพญาเต่าเรือนสลับมาเป็นเหรียญมั่ง เหรียญนี้นะครับ ชื่อว่าพญาเต่าหรือไอไม่ใช่ พูดผิด เหรียญนี้คือเหรียญรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะเหรียญเสมาเสาห้ามหาเศรษฐีเป็นเนื้อนวะโลหะ สวยโด่งคมชัดนะครับ ต่อโค้ดสอเสือและก็โค้ดนะคมชัดลึกนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปครับ ทองแท้นะครับ รับประกันว่าเป็นทองคำแท้นะครับ ท่านสร้างและปลุกเสกนวัดไร่แตงทองในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปี 36 ครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ต่อไป นะครับ นี่ พระสมเด็จนะครับ รุ่นสารพัดนึกนะครับ พระสมเด็จรุ่นสารพัดนึก หลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกในปี 2535 สร้างแค่เนื้อเดียวนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ สร้างแค่เพียง 1,000 องค์นะครับ ต่อโค้ดคมชัดลึกนะนี่ครับ สร้าง 1,000 องค์นะครับ เนื้อนวะมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำแกะลายยกซุ้มหัวสิงตาฝั่งเพชรแท้นะครับนั่นหนาสวยๆเลยนะวัดไร่แตงทองปี 35 ครับ นะนี่รุ่นนี้หายากจริงๆครับ หายากจริง ปัจจุบันนี้เริ่มไม่เจอแล้วนะครับ มาต่อไป อ้าวนี่รุ่นนี้บ้าง นี่คือพญาเต่าเรือนนะครับ ของหลวงปู่หลิวเนื้อเงินที่ท่านสร้างและปลุกเสก ในปี 2538 นะครับ นามว่ารวยไม่จนนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ จะติดผงพุทธคุณเกศาและจีวรของหลวงปู่หลิวไว้ด้วยครับ รวยไม่จนเนื้อเงินปี 38 จะสร้างและปลุกเสกเนื้อเงินไว้แค่เพียง 1,000 องค์ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินสั่งทำนั่นหนาสวยๆเลยนะครับ นี่รวยไม่จนปี 38 ของหลวงปู่หลิวครับ มาต่อไป นี่กรอบเงินแล้วกรอบเงินอีกองค์หนึ่ง นี่คือพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นสร้างโบสถ์เสาห้ามหาเศรษฐีปี 2543 ต่อโค้ดกอไก่แจกกรรมการนิ้วติดครบนะครับ ปากจมูกโด่งตาเม็ดพระศกสวยเลย เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ต่อโค้ดกอไก่นะครับ สร้างแค่เพียง 3,000 องค์ในปี 43 เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สวยมากมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินสั่งทำแกะลายยกซุ้มหัวสิงหน้าหนาเลยครับ นะไม่เคยผ่านการใช้เลยครับ นะพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับอ่ะไปต่อเลยนะครับ ต่อไปนี่คือเหรียญนะครับ รุ่นพิเศษสงครามเกาหลี หลวงปู่หลิวท่านสร้าง